สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูปอนอีกแล้วนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูปอนนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ เรียนรู้แบบฝึกหัดอ่านภาษาไทยนั่นเองค่ะ เด็กๆคะเตรียมหนังสือของตัวเองไว้รอเลยนะคะ คนไหนที่ยังไม่เจอไปหาของตัวเองเลยค่ะ แต่ถ้าคนไหนที่เจอแล้ว เด็กๆเปิดหน้าที่ สิบสี่ ได้เลย หน้าที่ สิบสี่ นะคะ จะเหมือนของครูปอนเลยค่ะ เจอกันหรือยังเอ่ย ถ้าเจอแล้วพร้อมไหมคะ นิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า ครูปอนจะพาเด็กๆนะคะ ฝึกอ่านหน้าที่ สิบเจ็ด นั่นเอง เวลาอ่านเด็กๆก็ต้องชี้นิ้วตามด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ
บทที่หก กอไก่สระอู อ่านว่ากออูกู เรามาอ่านกันเลยกออูกู กออูกู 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 จออูจู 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 จออูจูดออูดู ดออูดู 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 ตออูตู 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 บออูบู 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 ปออูปู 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 ออูอู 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 เรามาดูในช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างค่ะ ดออูดู ปออูปู ดูปู ตออาตา ดออูดู ปออูปู ตาดูปู บออูบู ดออูดู บูดู ออาอา ดออูดู บออูบู ดออูดู บูดู อาดู บู ดู เก่งมากเลยค่ะ ฝึกอ่านกันด้วยนะคะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะ อ่านกันได้ไหมเอ่ย อ่านได้ใช่ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลย เด็กๆคะ อยู่ที่บ้านนะคะ อย่าลืมทบทวนการอ่านหนังสือของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูปอนก็ฝากกิจกรรมดีๆไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย